สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในกับช่องเอเดนเอวาพาเพื่อวันนี้เราอยู่ในที่เกาะเกร็ด
ตอนนี้ เกาะเกร็ดใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปปั้น
ปั้นดินเผา
ถูกต้องเลย ฝากกดไลค์กดติดตามเรากันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปปั้นดินเผากันเลย ไป
ไป
และตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานเครื่องปั้นดินเผากันแล้วนะคะทุกคน นี่เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในเนาะว่า เราจะปั้นได้ยังไง เขามีให้เราปั้นฟรีด้วยนะ เขามีให้เราทดลองปั้นดูด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยเนาะนี่เรากำลังเดินมา ก็จะเป็นโรงงานนะคะสำหรับ ดูแสดงพวกเครื่องปั้นดินเผาต่างๆ และเขาก็จะมีวิธีการสอนด้วย นี่ นี่คือ โรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่ม ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปปั้นกันแล้ว ตอนนี้นะคะ เอเทนกำลังจะปั้นดินเผาแล้วทำตามวิธีของเขานะคะ
จับดินไว้ก่อนนะลูก ข้างบนบนหน่อย ขึ้นหน่อย บีบเข้าลูกบีบเข้าบีบข้างๆเข้า
ดูน้องเอเทนกำลังทำ
ต่อไปจุ่มน้ำอีกทีนึง
จุ่มน้ำ
มาจับอีกครั้งหนึ่งจับข้างบนไว้อย่างนั้นเลยลูก บีบอย่างนั้นเลย เรามองตรงนี้ลูกเรามองตรงนี้ บีบบีบบีบ ต่อไปจุ่มน้ำอีกทีนึง ต่อไปนะลูก ต่อไปใช้นิ้วโป้งเจาะลงตรงกลางนะคะ ค่อยๆเจาะลงไปอย่างนั้นแหละครับ
อ่ะจุ่มน้ำอ่ะปาดมือลูกอ่ะ
กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
เอากดรูลูกกดอ่ะรูกด
กดเข้าไปอีก
กดลงไปอีกลูกให้มันเป็นรูครับ
ต่อไปจุ่มน้ำอีกทีนึงครับ รอแป๊บนึง
นี่พี่เขาก็จะช่วยทำ นี่จะออกมาเป็นรูปอะไรนะ โอ
ต่อไปนะลูกจับนิ้ว้โป้งเข้าไปนะแล้วก็ดึงดินขึ้นเบาๆ ต่อนิ้วโป้งเบาๆนะลูกช้าๆล้วงเข้าไป ชิดกันลูกชิดกันมาข้างในปล่อยมือก่อนลูกปล่อยมือก่อน ล้วงนิ้วโป้งเข้าไปแล้วจับมาข้างหน้า จับให้มันติดกัน
โอ้โหจะได้ไหมเนี่ยทรงหยักเนี่ยเท่จังเลยอ่ะ อ่ะเอามา จุ่มน้ำ นี่ตอนนี้สติ๊กเกอร์ก็ทำอยู่ตรงฝั่งนู้นนะเอเทนก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
เบาๆเบาๆโอเคพ่อ
อ๋อโอ้โห เริ่มสวยแล้วเนี่ย อ่ะเร็วๆเอานิ้วชี้ อ่ะเราเอานิ้วชี้
ข้างล่างเบานะเบาๆเอามาข้างในลูก
โอ้โห โอ้โห อ่ะมือจุ่มน้ำลูก
ก่อนนิ้วก้อยมาก่อน
อ่ะนิ้วก้อยครับ โอ้จะทำออกเป็นหยักๆแน่เลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเริ่มเหมือนแล้ว
ต่อไปเหยียบตรงนี้
โอ้โห
เอานิ้วชี้มาลูกเหยียบไว้เหยียบไว้ก่อน
อ่ะ
นิ้วชี้ทำอย่างนี้ใช่ไหมลูก ดันขึ้นอย่างนี้ เบาๆใช่ลูกเบาๆ
ต้องทำเบาๆ
นะ ขาเหยียบไว้นะ เหยียบลึกๆเลยขา
เหยียบลึกๆลูก
อย่างนั้นแหละ
โอ้โห
เหมือนแบบนั้นจริงเลยอ่ะ
โอ้เหมือนจริงๆเลย
แต่ว่าเรายังไม่
เดี๋ยวละโอ้เสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่ลาย
เดี๋ยวนี้เอามือปาดตรงนี้ก่อนจะได้ยกสองมือเลย
โอ้
แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นเบาๆ
ค่อยๆยกขึ้น
ค่อยๆยกขึ้นค่ะหนึ่งสองสาม
ยกขึ้น
ป้าทำให้ดู โอเคถ่ายรูปหน่อย
โอเคบาย และแล้วนี่ก็คืองานของเอเทนนะคะ จากการทำเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดนะคะ ทุกคนฝากทุกคนมาเที่ยวกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราทั้งสองคน ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย